สตรีมมิ่ง เริ่มสตรีมมิ่ง เริ่มสตรีมมิ่ง บางคนอาจจะได้ยินเสียงแบบเสียงงานเสียงอะไรนะ เสียงพระสวดเนี่ยแถวบ้านกูมีงานศพ stream ยังไม่ติด ติดละ แต่ว่าทำไมมันยังขึ้นออนไลน์อยู่วะทั้งที่กูเปิด stream ไปแล้วอ่ะ ก็ได้ละ โอเคแจ๋ว
<laughs>
สวัสดี ไม่ได้ต่อไมค์ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเดี๋ยวละ นี่นะกูฝากทิ้งไว้ ตัตเตอร์ไลท์ครับตัตเตอร์ไลท์ มึงดูคนดูให้กูด้วยนะถ้ามึงว่างๆอ่ะ ดูเม้นให้ด้วยนะว่างไปตอนนี้ โหล โหล
ไอ้หยัง
ว่างไหมตอนเนี้ยดูคนดูให้หน่อย
ว่าก็ได้
ก็ได้เศร้าซีจริง
เรียบร้อยคอมมุมค้างแล้ว
สู้ๆนะ ตอนจะเจอเกม
ผมได้จัดเดสก์ท็อปผมละโคตรโล่งเลยเดสก์ท็อปผม
เทสท็อป ด็อปเทส ไม่ต้องเป็นเดสก์ท็อปแต่ว่า
ล็อก เดสโจโจ
อะไรวะ
ไม่มีอะไรมาก
อ้าวไม่ใช่มุกเหรอนึกว่าจะเล่นมุกนี้ไม่ใช่มุกหรอกเหรอ
ตาม
ห้ามทำเหี้ยอะไรอะ
<laughs>
โทษนะ ที่ผมกำลังจะตีเตียงคุณไม่ได้หนึ่งสี ตอนนี้ฮันเตอร์วิ่งมากลางด้วยความไวแสงแล้วก็โดนตีตกยัง
ความไวเฉงอยู่
สีเขียวเหรอ สีกูนี่หว่า ได้ตีเพื่อนตัวเอง
ผมดูสองคนแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยชุบเฮ้ยชุบ เฮ้ยชุบ เฮ้ยอึดจังวะ เฮ้ย เอาก็อึดเอ้าไม่ใช่กูตีมันไม่โดนมันตีกูโดน
โอ้โหเกินโหดเกินนี่ตีตีบรัวๆเลยเฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะสตีฟ
เออไม่เหรอไม่รู้เกมเลย
พี่พอพี่ตกปุ๊บมันตาย
เออ งงไหมงงงวย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไร โอ้เซาซีจริง
มีคนบุก
ใช่มันบุกมันก็มาตีพี่แต่พี่ใส่เกาะทัน
แล้วมันก็ตาย
พี่ใส่เกาะทันใส่เกาะไม่ทันนี่เป็นศพ เหลืออะไรให้กูบ้าง นี่ บล็อก บล็อกนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ย
ว่าเป็นหยัง
เข้าไปแมปคนเต็มเลยแทรกเอา สีน้ำเงิน
อ่าพี่ตายเหรอ
แต่ พี่ตาลไปแล้ว ซีโร่เคจี100ซับแจกฮีโร่หนึ่งอยากโดนทาร์เก็ตให้หัวร้อนจัง
อยากโดน target พี่อยากฮีโร่มั่งดิงั้น
มึงแค่อันต้าดิอันต้ามึงเล่นด้วยไม่อยากแจก
แจกอันต้าก็ได้นะพี่งั้น แจกอันต้าถาวร
ถ้ามึง อันต้าถาวรเลย
ไม่เป็นไรผมใช้ซีแม็กก็ได้
C Max YT อ่ะ C Max มันก็โหด
ผมใช้ซีแม็กของผมก็ได้พี่แจกไอ้รหัสนั้นก็ได้ของผมไอ้รหัสไม่ใช่ของผมดิของพี่
แจกแคทลอยดีกว่า
50 sub ไหมพี่
ฮะได้เลย
50 sub แจกอัลต้า
50 sub แจกแคทลอย
100 sub แจกแคทลอยอะ
บ้อมึงอะแจกแคทลอยเฮียล้อเล่น บ้าเปล่าแจกแคทลอย
เออขนาดนั้นเลย แคทลอย1,000 sub พี่
1,000 sub
เปิดสร้างรายได้ได้เลยตอนนั้น
แจกแคทลอยดิ ไม่ใช่รหัสกูอะดิ ถ้าเพื่อน1,000 sub ก็ได้กู แจก 1,000 sub กูแจกอะไรดีวะแจกแบบ
เฮ้ย sub พี่เยอะขึ้น30แล้วเนี่ย
ช่วง30แล้วเหรอ
ขึ้นแล้ว
กูเพิ่งรู้
อีกไม่กี่คนแล้ว อีก4 คนเว้ย
เอา26แล้วเหรอ
<laughs> ผมก็ยังงงเลยเมื่อวาน22วันนี้26
เขาเข้ามาจากไหนกันวะ
มาจากตู้เย็น
เดี๋ยว ออกมาจากช่องฟรีซเหรอ
<laughs> ออกมาจากช่องฟีด
ไม่ใช่ฟรีซธรรมดา ฟีเจอริง
เจอรี่
นี่แรกหน้าตาด้วยเฮ้ยบัก คนตีกู
พี่วาร์ปเฉย
มีบักเลย อุ้ยดูดิมันกูตีไม่ตายมันตีกูตาย ตีแม่งแย่งของกูหมดเลย
ร้อยพี่ตาย
มาละตีแม่งแย่งของกูหมดเลยกูไม่มีของแรกเลย
ชวิง
อุ้ยดาบ ฮึดแล้วกูฮึด เหนือเมื่อคืนช่วงเนี้ย แต่ตีแม่งมีธนูอ่ะ ไม่ยอมอ่ะเมื่อกี้มันบังอาจฆ่ากูเว้ยมันเอาตัวเปล่ามาฆ่ากูอ่ะ กูที่มีเกาะมันใช้ตัวเปล่าในการฆ่า
ยังกำหนดเลย
หุ้ยไอ้เหี้ยหกเลย หุ้ย14เลยไอ้เหี้ยเฮ้ยเพชรไม่มีใครเก็บเลย
ไม่พี่มีกี่ไม่พี่กี่บาทอะพี่
ไม่กูอ่ะไม่รู้เหมือนกัน8 7หรือ600เนี่ยจำไม่ได้ละลืม
อะไรนะพี่87 ถึง 600
ใช่8 ถึง 7 ถึง542 43 3,690 บาท
ผม 200กว่าบาทเอง
ของกูไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ละแต่มีกล่องอยู่ เพิ่งซื้อแหละไม่
เพิ่งซื้อแต่ขึ้นสนิมหมดแล้วพี่
Signal 701อ่ะของกู
อย่างนี้นี่เอง
นี่กล่องยังอยู่เลยขนาดไอ้กระดาษพัสดุที่ห่อมายังอยู่เลยเนี่ย ไม่ทิ้งเลยไม่กล้าทิ้ง
<laughs> ผมทิ้งไปแล้วประกันมันหมดก็เลยทิ้งไป
อุ้ยทีเดียวเลยเหรอ
วันช็อต
อยู่เป็นไหนครับ
เบส2ครับผม ไลฟ์อยู่นะ
ข้าวหมูแดงครับ
ใช่แล้วพี่ไลฟ์อยู่ เมื่อกี้ผมไปดูมา
ต้องดีๆไม่พักโยน บ้านผีเตอไม่คอยอย่างไร
แต่โดมมาผูกคนนั้นจริงใจไปไม่เดี๋ยวพีนั่นพาไปอ้าวไม่ไปอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ไป
ไปเถอะ
ไม่เอา
เฮ้ยชนะเชย ไปไม่เดี๋ยวพีนั่นพาไปอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากส่วนตอนน้อง
เรียบร้อยจีจี
เครื่องเสียงดิฟอะดิฟเสียงเบา
ก็เจ๋ง
โอ้ดิฟ เบส 2รีบเข้ามาแล้วดิฟนะ
ฮัลโหลครับโหลโหล แป๊บแป๊บ
อาจารย์ไปเก็บแป๊บนึงนะครับ
ได้
ในห้องเกฟกูยังกินอยู่เลยเนี่ย นี่คอยยังได้
มาแล้วก็ได้
ผมเข้ามาเลยบีสองครับ
ได้สองครับทุกคนแบบดราย
จัดไป
โอ้ย เข้ามาแล้ว
สีเขียว แบบดรายสีเขียว
แมปมานะ
แบบดราย
แห้งเลยทีเดียว
แมปเนาะ
สวัสดีคนดูสองคนครับ
โยโย่
น่าจะมึงหนึ่งแล้วก็ดิฟหนึ่งสองคนพอดี หมดแล้ว ตั้งฝัดด้วยนะชยาไม่ใช่ชยาไอ้นับ
อีหยัง
ตั้งฝัดด้วยนะ
อะไรอะไรพี่
ฝัด stream ไง
ไอ้ตั้งศัพท์อะไรพี่
ฝัดฝัดฝัดอะฝัดเลย What the ฝัด
อะไรคือฝัด
ฝัดไง
อะไรคือฝัด
ตั้งฝัดไงฝัดโปรโมท stream ให้อ่ะ
โอ้
มาดิฟเข้ามาแล้วโอเคเหลือแต่มึงนะนัด อีก20 วินะนัดนะ
ไม่เป็นไรผมไม่ทันอยู่แล้ว
เว้ย ไม่เป็นไรนัดมีหน้าที่ฝัดข้างนอกเกม เกมนี้
ใช่ใช่ใช่
เกมหน้านัดมาฝัดในเกม
โอ้ยตก
แต่โดพี่เตือนจริงใจ
เหรอเว้ย
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปหาพี่เตอ เดี๋ยวพี่เตอโยนลงคลอง ยังไงพอพี่
เพราะ ฝันดีเมื่อติดอยู่ริมกอง มาเที่ยวบ้านพี่มาไม่น้อง นี่อากาศมันร้อนร้อนมาตักปีผ้าไปดูกรอง
ไม่นะยอดทองผมไม่นี่ปากมันแหว่งเนี่ยเดี๋ยวผมก็ติดหนังยางใหม่แล้วกัน
มาตักปีผ้าไปดูกรอง บ้านพี่ไม่ค่อยเลี้ยงไร แต่ดูมันกูคนนั้นจริงใจไปไม่เดี๋ยวปีนั่นพาไป เหมือนคนใต้ปะร้องเหมือนคนใต้ปะ
เหมือนก็ได้
เหมือนก็ได้สรุปเหมือนไม่ไอ้สัส ใครเพื่อนมึง
เอ้ย
สวัสดีครับพี่น้องใครเป็นน้องมึงอีสัส
มะม่วงข้ามบ้านกับพี่น้อง
ขโมยมะม่วงแรกข้างบ้าน
ก่อนอื่น เราต้องล้างผักให้สะอาด
แล้วนายจะไม่คิดต่อไปกลางให้เราหน่อยหรือไง
แป๊บหนึ่งครับผม
ขอบคุณครับ เราไม่ได้รออะไรเราตอนนายต่อไปกลางให้
มาทันทีเลย ลมเข้าหูเลยทีเดียว
ระวังหลังระวังหลัง
พี่ stream เหรอพี่ stream เหรอ
stream อยู่
เดี๋ยวเข้าไปดู
โอ้
กดไลค์ด้วย
ชื่ออะไรนะ
What the fuck is ลืมชื่อ stream กูหมดแล้ว
อาเตอร์อะไร เอาผมหยอกเล่นนะ
พี่ตือแจ้งตำรวจเลย
เรียกว่าการวนรอบบล็อก
อ่อนเยอะ
you know วนรอบบล็อก It's a block block
อ่าเดี๋ยวละ
you know พี่กี้ดิฟดิฟทุกเตียง
ไอเรื่องเอ้ยไอเรื่อง ไอเรื่องไอเพชรว่ะ ไอเรื่องไอเพชร อ้าว
ไม่เขียว
แล้ว
เดี๋ยวโอ้ย stream คุณภาพอ่ะเฮ้ย
ไหนสีเขียวฐานเขียวอยู่ไหนนี่ฐานเหลืองนี่หว่า
อ่าอยู่นี่
เรามีคนไปทุบเตียง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อะไรอะไร
สวัสดีค่ะ
ใครวะ
พี่บอกให้พี่ตัดเอ้ยผมบอกให้ตีออกตั้งนานแล้วทำไมพี่ไม่เตะอะพี่
<laughs> นี่จะกลับมาปั่นกูเลย
ผมจะไปแจ้งตำรวจอะ
เขากลับตัวกลับใจแล้วเอาดาบนี้ไปใช้ก็ได้ดาบแรงมาก
เนี่ย
เขากลับตัวกลับใจแล้วเราต้องให้เขาเป็นคนดี เข้าใจไหมเขากลับตัวกลับใจแล้ว
ดี
พี่ยศอะไรอ่ะในเกมพี่ยศอะไรอ่ะ อ๋อ
ยศไฟแต่ส่วนมากพี่จะอยู่ยศเก่งนะ แต่บางทีก็ขับยศมอไซค์อะ
พามพาม
ก็ไปจัดการเนี่ย
เฮ้ย สีแดงอยู่อีกเลย
ก็ไปการ
พี่หมอ
OMG Game Crash Oh God you kill she was
สวยเหมือนแตก อ้าว
โอ้ย
โอ้ยอย่าเป่า เป่าทำไม
รู้กดดิสนี่ไหมเนี่ยโอ้ย
เอ
ใครเปล่าวะ
้ย
มีอยู่คนเดียวอะพี่
เอ
จัดการเลย
เออเนี่ย
โอเคเข้าเกมได้พี่
อุ้ยกูแตก
แตกหมด
ดิฟเองมีของอะไรให้พี่ไหม
มันเกือบตายแล้วเมื่อกี้อะ
ไม่ต้องแล้วกูสู้เอง มันจะสู้เลือดหยาดสุดท้าย
โอ้พี่สู้ๆพี่ผมดูไลฟ์อยู่
เกินอยู่นี่มันกำลังไปบุกสีหนึ่งแต่กูจะบุกสีมัน
โอเค
โอเย่โอเย่
จีมา เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เก่งนี่ว่ะ
ไม่ไหวแล้วผมขอมิ้วหนึ่งวันแล้วกันนะ
จัดไป
โอเคผมมิ้วเรียบร้อยแล้ว
มิวนี่คือการสร้างอารมณ์ใช่ไหม
พามพาม
อันนั้นบิวอันนั้นบิว
เฉียบ
ฉาบ
ผมขอมิ้วประมาณ5 นาทีก็พอแล้ว
ไม่บางทีอ่ะไอ้แค่ sound effect อยู่ไหนวะ ที่เตียงเรายังไม่แตกกลับไปคุมเตียงสิ ดีฟ
D K S เออลืมใส่
ดีฟมันไปฐานแล้วดีฟดีฟความผิดมึง
M C ขีด
ไหนไม่ดีเลย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย โทษไม่รู้มาตั้ง
ดีฟมันมากลางแล้วดีฟถ้ากูตายนะดีฟนะ
ไปไม่ดี ป่าไป อายุไม่ไกลไม่ไกลทุกส่วนตอน
แตก
อ๋อ
น้องกินกินไม้กับลูกทอนน้อง
เฮ้ยพวกมีเนี่ยนะ
อยากพี่อยากให้น้องลอกน้อง
หายแล้ว
คนดูหนึ่งคนอ่ะคนดูน้อย
เฮียในอย่าถึงก็ได้
ไปไอ้ใช้ไอ้มึงเข้ามายัง
ยังไม่ได้โปรโมทนะ
อยู่ไหน เฮ้ยคนเดิม คนดู
เพิ่มเติมความโล
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
โอ้
ไป
พี่ไปโดนอะไร
เฟสวอ2ยังไม่เข้ามาอยู่
เอาแบบไหนอะ
รอแป๊บหนึ่ง
พิมพ์แบบไหน
ขอกินข้าวคำนี้ก่อน
แบบอะไรวะ ดากอนเหรอ
โอ้ไม่มี config เหลือเลยแย่จัง
อะไร อะไรแมป
โบชิงกี้โบชิงกี้
โอ้ฉันขี้
เอาอย่างอื่นดีกว่าได้เล่นไปแล้วเมื่อกี้เอา
เอา
แบบ12คนแองเจิลแองเจิล
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมตามไปอันนี้
เข้าไปแล้ว
มึงอยู่ไหนเนี่ย
สีเขียว
ไหนนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งเลือกรอยนัดก่อน
แป๊บแป๊บแป๊บ
นัดเข้ามาสินัด
อะไรแล้ว โอ้มึงผิดเลยแล้วใครเป่าไมค์ก่อนล่ะครับ แล้วมาที่ dislike คนอื่นเนี่ยครับ
ไหนดีไลกูอ่ะ
กดดิสนี้ก็มี
ดีไลกูอ่ะ
ใช่
เกี่ยวอะไรเนี่ย
เป่าไมค์แล้วยังทำเป็นโมโหเย่เย่เย่
แบนก็ไม่ได้แบนใช่ ช่างเถอะ
ไม่ร้อยมันปลดมิวแล้ว
มึงเข้ามายังนัด
ผมลังเข้าพี่มันค้างค้าง
นานยังวะ
มาแล้วพี่
เดี๋ยวต่อเร็ว
ได้ครับ
แองเจิล
อันนี้ผมเปิดตัวไปมาให้แป๊บโอเคเรียบร้อย
มึงเข้ามาเปิดสแกน ในเกมก็ได้
Thank you โอเคพี่
แองเจิลสีน้ำเงิน
น้ำเงินโอเค
เฮ้ยอุ้ยสูงสูง
เอ้าผมโดนเตะพี่
สีอะไรวะ
พี่กดออกกดออกพี่กดออกมาเดี๋ยว
อ๋อดูรถเตะ
กดออกมาเข้าไปเข้าไป
ผมเข้าไป
ออก
เข้าไป
โอเค
น้ำเงินน้ำเงิน
โอเคแล้วพี่น้ำเงินโอเค
ไม่ทัน
เฮ้ยเข้าไปได้
อ้าว
ผมทัน
อ่า
อะไรกูเตะดิบเหรอ
เออดีครับ
<laughs>
เอ้า
เออพี่ ไปก่อนเลย เออ
โปรโมทเป็น1เตะ
โอ้ยติดพิษ
เอ้า กูติดไฟ กูติดกาอากาศด้วยแล้วกูบินกูโดนบิน
แล้วพี่ก็โดนเตะจากเซิร์ฟ
เออแล้วกูจะเข้าเซิร์ฟไงอ่ะ
ผม BW รีบแล้วกัน นี่แหละพี่นี่คือข้อห้ามพี่ห้ามกินอาหารกลางอากาศไม่งั้นจะโดนแบบนี้พี่
ทำไมจอดำวะ
I don't know.
เพิ่มเทคครับ เทค
ARC ต้องบุกล้น ส่งลูกถอนส่งดีตีส่งดีปีไม่พักโยน บ้านผีนั้นติดอยู่ริมคลอง มาเที่ยวบ้านพี่มาไม่น้อง ว่างนี้อากาศมันร้อนร้อน
มาตา
มาตาพี่พาไปดูดคลอง
ไปโดนตอง อันตีไม่คอยเยี่ยงไร
บ้านพี่ไม่ค่อยอย่างไรโด แต่ทุกคนก็จริงใจ ไปมาเดี๋ยวพี่นั้นพาไป อายุไม่ไกลไม่ไกลกับเพื่อนทอนหนอน้องกินกินไม้กับลูกทอนหนอ
เอากูแล้วทำไง
พี่อยาก ให้น้องลองหน่อย
นี่ไง เฮ้ย
อะไรคือ reaction ผมรู้จัก
อย่างนี้เอาอะไรวะโอ้ยเฮีย
อัจฉริยะ
ปึ๊บปั๊บนี่ปั๊บนี่ลงล่างไปอันนี้เปิดมานี่ปึ๊บปั๊บลากมาเต็มจอนี่ปึ๊บ
พูดถึง
ถ้ากูขยายจอใหญ่ไปมันจะเป็นอย่างนี้
พาม
นี่ปึ๊บมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้เว้ยใน stream มึงเห็นอะไรบ้าง
พาม นะเป็นผมไม่ได้ดูเป็นผมอันนี้เป็นเลื่อนแบบ
ไง stream ดำไปแล้ว
พี่ดูทีผมอันนี้ผมค้างอยู่
ไอ้เหี้ยมันเห็นชิบหายละ เปลี่ยนรหัสแป๊บนึง
ดีนะพี่ ใครเห็นโชคดีมากเลยนะครับ
เดี๋ยวตีม